ละครสั้น FC เรื่องเบอร์เกอร์เนื้อคนตามไปดูกันเลยค่ะหลังจากที่คุณป้าข้างบ้านเธอขายดิบขายดีกับเยนลี่ลูกตาคนเธอก็มีความคิดที่พิเศษไปกว่านั้นพอนอกจากลูกตาที่เหลือแล้วเธอยังมีอวัยวะส่วนอื่นอีก ที่สามารถนำมาขายได้ใช่แล้วคุณป้าข้างบ้านของเราได้เปิดร้านเบอร์เกอร์ซึ่งเนื้อในร้านไม่ธรรมดานั่นก็คือเบอร์เกอร์เนื้อคนนั่นเองคนมันจะรวยก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะฉันมีความคิดที่อยากจะรวยตั้งแต่เด็กๆแล้ว และตอนนี้ความฝันของฉันก็ได้เริ่มเป็นจริงแล้วตอนนี้ฉันมีเงินไม่ต่ำกว่าพันล้านเพราะอะไรนั่นเหรอก็เพราะความขยันของฉันนั่นเองและนี่ก็ธุรกิจใหม่ของฉันเบอร์เกอร์แทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยลูกค้าเยอะแยะจริงสิวันนี้ของใกล้หมดแล้ว เราต้องไปเติมของนี่นาะปิดร้านสักหนึ่งวันไปเติมของดีกว่าพรุ่งนี้จะต้องขายดีแน่เพราะว่าเบอร์เกอร์ที่นี่ทำจากเนื้อพิเศษไปเร็วๆเดี๋ยวร้านก็ปิดหรอกเนี่ยเลิกเรียนปุ๊บ ฉันก็อยากจะกินเบอร์เกอร์ปั๊บเลยนะแปเถอเฮ้ยหิวเบอร์เกอร์ที่สุดเลยไม่รู้นะว่าป้าแกใส่อะไรลงไปทำไมเบอร์เกอร์ของแกไม่เหมือนที่อื่นเนื้อนี่นุ่มมเครื่องเทศก็หอมขนมปังก็ดีดีทุกอย่างเลยไปเร็วโมจิฉันวิ่งก่อนนะใครถึงที่หลังคนนั้นเลี้ยงก็แล้วกันอะไรกันเนี่ย เธอขี้โกงชมัดเลยนะเฮ้ยไปเร็วๆฉันว่าฉันถึงก่อนเธอแน่เฮ้ไกลจริงๆเลยเนี่ยฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนี่นๆๆี่อย่าแซงฉันอย่าแซงฉันเข้าใจไหมฉันต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้วันนี้ฉันต้องกินฟรีแน่นอนโมจิอย่าแซงสินี่นี่นี่เธอแซงฉันแล้วนะเฮ้ยของอรอ่อยอะมันไม่มีคําว่าเพื่อนหรอกน่า ฉันจะแซงเธอให้ได้เลยโอ้ยวายโหเหนื่อยชะมัดเลยร้านไม่น่าอยู่ไกลเลยจริงๆเนี่ยเฮ้ยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยจริงๆฉันจะต้องสั่งสักสามเฮ้ยอะไรนะโหมาต้องไกลร้านปิดเลยเนี่ยเสียเวลาชะมัดเลยป้าแกไปไหนของแกนะก็รู้นี่นาว่าขายดีแทนที่จะอยู่ร้าน ใช่เสียเวลามากเลยเฮ้ยวิ่งก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วจริงสิฉันรู้แล้ว<ฮ>เธอกลับบ้านไปก่อนนะเฮ้ยเบื่อตัวเองจังเลยไม่รู้จะตายเมื่อไหร่สมบัติที่มีอยู่มันเยอะมหาศาลใช้ไม่หวัดไม่ไหวเฮ้ยเป็นคนแก่ก็อย่างนี้สินะไม่รู้ใครจะสืบทอดสมบัติของฉันไหนจะที่ดินนู่นนี่นั่น จริงสิแม่หนูมีครอบครัวหรือ,อยังจ๊ะฉันอยากจะยกสมบัติให้หนูอะ่ะหนูจะรับไว้ได้ไหมอะไรกันแค่นี้คุณป้าอยู่ดีๆจะมาส่งให้กันอย่างนี้เออหนูว่าคุณป้าเก็บไว้เถอะนะคะป้าพูดจริงไม่ได้พูดเล่นน่านะป้าขอมานานละไปไปดูบ้านป้าดีกว่าถ้าหนูไม่สนใจป้าก็จะบริจาคให้กับการกุศลนนะ่ะ ไปดูสะหน่อยเถอะถ้าชอบป้าจะยกให้ไปนะนานๆๆะจริงถ้าป้ามีลูกมีหลานป้าก็คงยกให้ลูกกับหลานไปนแล้วแต่นี้ไม่มีใครเลยอยู่ตัวคนเดียวสมบัติมากมายขนาดนั้นก็ไม่นู้จะเอาไปให้ใครเห็นว่าหนูดูแลป้าเป็นอย่างดีป้าเลยจะยกให้นะนี่ไงข้าลือหาดของป้านี่แค่ส่วนเล็กๆนะถ้าหนูอยากได้ ป้ายกให้เลย <c oughs> ดูสิป้าก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วเนี่ยเออเหอะหลังใหญ่หลังโตดีจังเลยป้าแกรวยมากมากเลยสินันเนี่ยถ้าที่นี่เป็นของเราโอ้โหฉันก็จะรวยเหรอสุดยอดไปเลยคุณป้าคะขอบคุณมากเลยนะคะถ้าคุณป้าจะยกให้หนูนะ่ะเฮ้ยเราจะรวยแล้วสุดยอดเลย คิดอะไรอยู่หรอปเข้าไปข้างในกันดีกว่าสิ่งที่เธอเห็นทั้งหมดนี้ต่อไปจะเป็นของเธอของเธอคนเดียวเท่านั้นไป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 ,ไปต่อไปฉันจะต้องไม่ทํางานพยาบาลแล้วเหนื่อยจะตายเฮ้ยดีใจจริงๆเลยอยู่ดีๆก็ได้เป็นเจ้าของคาลิหตัตหลังนี้ไหนจะที่ดินเงินโอ้โหฉันนี่มันสุดยอดจริงๆเลยโอ้โหคาลิหตัตก็สวยอะ แต่ทาไมเหม็อนอะไรเน่าๆนะเนี่ยคุณป้าคะเหมือนจะมีอะไรเน่าๆเลยนะคะเนี่ยเหม็นเหม็นนะคะป้าไม่ค่อยได้มานะ่ะสงสัยจะมีหมาตายแม่ก็หนูตายแล้วมั้งเฮ้ยสมบัติมันเยอะไงไปเลยลงไปข้างล่างลงไปเลยจริงๆนะข้างล่างนะ่ะมีทองแท่งด้วยเชื่อป้าสิเฮ้ยแค่นี้ก็สำเร็จ ฉันบอกให้ลงไปไงเล่าเฮ้ยหลอกง่ายลอกได้ดีจริงๆการที่จะได้ของคนอื่นมันไปดีง่ายขนาดนั้นหรอกหน้าเธอต้องทำงานให้มันหนักกว่านี้เข้าใจไหมเป็นนางพยาบาลคนสวยไปไปเป็นวัตถุด,ดิบในการทำเบอร์เกอร์ของฉันดีกว่าเบอร์เกอร์ของฉันก็จะมีเนื้อนุ่มๆน,นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นันน,นั่นน,น,น่นใครมานะความรับถูกเปิดเผยแล้วสินี่เธอมาที่นี่ทำอะไรกันฮะแล้วเห็นมาทุกอย่างเลยใช่ไหมหช่วยไม่ได้นี่นาะอยู่ดีไม่ว่าดีออ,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 อคุณป้าคะคือว่าหนู หนูยอยากกินเบอร์เกอร์นะคะก็เลยตามคุณป้ามาที่นี่ไม่ได้เห็นไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยนะคะคุณป้าเออคุณป้าคะหนูกลับกลับก่อนนะคะคุณป้าไม่รู้ไม่เห็นอะไรแล้วทำไมทำเสียงสั่นขนาดนั้นล่ะโนนเพื่อนเธอใช่ไหมะฮะอยู่ห้องเดียวกันนี่<ะ>ขอโทษทีนะฉันหวังว่า เธอจะไม่ได้กลับออกไปง่ายๆหรอกน้าชอบกินมากใช่ไหมเบนะอร์เกอร์ร้านฉันน่ะฮนี่ไงฉันจะให้เธอกินอย่างสะสมเลยคุณป้าคะหนูขอร้องแล้วนะคะอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะหนูกลัวแล้วคุณป้าอย่าทำหนูเลยนะคะคุณป้า,ปาโมจิทำไมไม่มาโรงเรียนตั้งหลายวันแล้วนั่นเนี่ยฉันเชื่อจะเป็นห่วงแล้วสิ ไม่รู้โมจิหายไปไหนเฮ้ยติดต่อไม่ได้เธอละเห็นโมจิบ้างไหมฮะแหนเธอสนิทก,กว่าตั้งเยอะจะมาถามฉันเหรอแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงเล่าไปกินเบอร์เกอร์กันดีกว่าโอ้โหแถวยาวจังเลยอุตส่าห์เลิกเรียนแล้วมานนัเนี่ยดูสิลูกค้าหนาแน่นขึ้นทุกวันดีใจจริงๆนี่ ห้ามแซงคิวกันล่ะเข้าใจไหมวันนี้มี50ชิ้นเท่านั้นใครมาก่อนได้ก่อนนะจ๊าโอ้โหจะเหลือถึงเล่าหรือเนี่ยแล้วนี่ไปกี่ชิ้นแล้วก็ไม่รู้อุ้ยอะไรนั่นเธอเธอเธอเห็นเหมือนฉันไหมฮะพี่แกงเธอเห็นเหมือนฉันไหม เห็นอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยตาฝาดไปหรือเปล่าฮะอะไรเบอร์เกอร์เหรอน่ากินดีนี่ข้างหลังคุณป้าน่ะฉันเห็นเหมือนเงาเงาของปุยไฟยเลยอย่าบอกนะว่าปุยไฟายตายไปแล้ว